ลุงตอแหล
ลุงตาย ตาหนูว่าได้
เรียกตาก็ได้เรียกลุงก็ได้ อยากสวยไหมต้องเรียกพี่แล้วจะสวย
ตา
ไป
ถ้าพี่คนนี้มาอีกหนูจะ เล่าให้ฟังว่าตาด่าพี่คนนี้ว่า มาเขาตกชักโครก
พี่คนนี้เหรอ
ใช่
พี่คนนี้ตายแล้วจะมาได้ไง
หนูจะพูดอีกถ้าเขามา
มาได้ไงตายแล้วตกชักโครกตายแล้ว
เขาไม่ตายเขาตกชักโครกจนตาย
ตกโถส้วมไม่ใช่ชักโครก
ถ้าตกชักโครกหนูก็ตายอยู่ด้วย
หนูเคยตกไหม
ตก
เคย <laughs> ทำไมรอดอ่ะ
เคยตกอยู่รองเท้าหนูตก
เหรอ
ชักโครก
ไม่เหม็นตายเลยเหรอ
ไม่เหม็น
มาดูแล้วพี่เขาทำสวยไหม
ตาทำไมตาว่าพี่เขาอย่างนั้นล่ะว่าพี่เขาทำไม่สวย
ยังไม่ได้ว่าเลยลุงถามว่าพี่เขาทำสวยไหมใส่ร้ายมากเลย คนนี้ทำสวยนะ
ใส่อะไรบ้าง
ตัวเล็กเนี่ย
เอาใส่อะไรนี่
สตรอเบอรี่อร่อยสุดเลยเหมาะกับเด็ก
นี่ไหม
วิปครีม
สตรอเบอรี่เนาะ แล้วก็ใส่วิปครีมหรือว่า
ตาพี่เขาทำสวยกว่าตาอีกนะ
ครับ
สตรอเบอรี่ใส่วิปครีม
ตอแหล
ไม่ได้ตา ตาได้แหละตา
พี่เขาจะทำสวยกับตาได้ไงตาทำ
สตรอเบอรี่หนึ่ง
ครับผม ตาทำก่อนเขาตั้งนาน นี่เดี๋ยวเกลี่ยให้ดูมันต้อง แรงๆออกแรงเยอะๆอย่างนี้แรงๆให้มันแบนๆให้มันเรียบๆแบนๆไม่งั้นก็จะม้วนไม่ได้ แล้วหนูคอยม้วนหน้าลุงเกลี่ยให้ เดี๋ยวคุณตาเกลี่ยให้ไหนหงายสิ
แม่ขอใส่เสื้อ แม่อยากใส่เสื้อ
เรียบยังครับ ไปดูฝีมือพี่เขาม้วนนะ ตาว่าต้องขี้เหร่แน่เลย ม้วนเลย
พี่เขามือสวยกว่าตาอีก
มือหรือไอติม
ว่าเขาอีกแล้ว
มือหรือไอติมอะไรสวย
ไอติมสวย
ก็เมื่อกี้บอกว่ามือสวย
อันนี้สวย
อืม เละจริงอะไรจริง
พี่เขาความจำดีมากเลยอ่ะเขาจำได้หมดเลยว่าตาม้วนอะไรก่อนอะไรหลัง
หนูก็จำดีอยู่นะเนี่ยหนูจำได้ถึงตอนเด็ก
นะ หนูสอบได้ที่เท่าไหร่อ่ะ
หนูยังไม่สอบเลย
เขาปิดเทอมกันแล้ว
เอ้าตาไม่
เละ
ไม่เป็นไรสวยหนึ่งอัน
เละเทะ ก็ช่วยสองอันตาก็ไปว่างเขาเนาะ
เอายังก่อน เอาให้เป็นคนนั่งนี่เหอะเหงื่อแตกเหมือนคนสกปรกเลยอ่ะ
สวยตั้งหนึ่งอันเนี่ยเห็นไหม ไม่ธรรมดานะเนี่ย
อยากขอเขา